ยิ้มแน่คนงาม <laughs> มื้อนี้อีหล่าน้อยเฮ็ดหยัง
คั่วหมากกระบก
คั่วหมากกระบกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หมากกระบกที่สาวน้อยไปเก็บมาเนาะ อันนี้ย่าเพิ่นเอามาผ่าค่ะ ผ่าแล้วเพิ่นให้เอามาคั่ว คั่ว เฮาสิคั่วไฟอ่อนจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดไฟแฮงเด้อค่ะ เพราะว่าย้านเพิ่นไหม้เนาะ อีหล่าน้อยก็เป็นคนๆ ให้แม่ คั่วแล้วเพิ่นก็สิเอาไปใส่ถุงค่ะ แม่ย่าเอาไปขายถุงละ 10 บาท มีคนซื้อเสียเด้อพี่น้องค่ะ เขาซื้อไปกินเนาะ หอมๆ ดีค่ะ หมากกระบกคั่ว กินเพลินๆ เลยค่ะ <laughs> สาวน้อยกะนี่ค่ะ อีหล่าน้อยเพิ่นส่งกาแฟให้เนาะ กินกาแฟไปนำ คั่วหมากกระบกไปนำค่ะ บรรยากาศยามเช้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ เสียงไก่ยังขันอยู่เลย แจ้งแล้วก็ได้เนาะ 6 โมงกว่าค่ะ ตอนนี้น่ะ 6 โมงกว่าเกือบสิ 7 โมงแล้วค่ะ ขี้เมฆขี้เฟื่อก็ไหลไปค่ะ ช่วงนี้เฮาเมือไฮ่เมือนา อากาศก็สิบ่ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเวียกสบายสบาย เย็นค่ะ มีแดดอยู่แต่ว่าก็มีลมค่ะ เย็นสดชื่น มื้อนี้อีหล่าน้อยสิเมือนานำแม่บ่ เมือ <laughs> เมื่อวานนี้ไปอันเมี้ยนบ่อ บ่อปลานำแม่เนาะ เตรียมแม่สิเลี้ยงปลาดุกค่ะ เพิ่นก็ไปเมี้ยนบ่อซ่อยแม่
ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง
ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง แม่นอยู่ นี่ค่ะ มากินกาแฟนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ยามเช้าๆ ค่ะ กินกาแฟไปนำ เฮ็ดเวียกแนวอื่นไปนำ มื้อนี้ก็อีหล่าน้อยคั่วหมากกระบกค่ะ โอเค เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาคั่วหมากกระบกค่ะ หมากกระบกที่เราเก็บมาเนาะ ลูกสาวคนงามเป็นคนคั่วให้ อ่ะ ยิ้มแน่ บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยต้นหอมเด้อค่ะ